วัสดีครับ สวัสดีครับ จะพาลูกสาวไปเจอพ่อโจ ไป ร้องเพลงให้ฟังเลยนะ โอเคไหม พาลูกสาวครับสานฝันครับสานฝันอยากพอพ่อโจครับ ตามหากว่าสิพ่อไปเล่นเล่นอยู่ทางไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำมา
โอ้ย
เล่นอาหารแล้วมันเจ็บท้องก็เลยแล่นไปห้องน้ำ
เนี่ย
อันนี้รถตู้ไผอุ้งอิงบอก
รถตู้ของเอง
อุ้งอิงขึ้นมาสายแต่ก็ลังเก็บสูตรเหรอ
ฮะ
ทำไมพี่อุ้งอิงมาช้าจัง
บ้านอยู่ไกล
กำลังเก็บชุดเหรอ
ใช่
ชุดอุ้งอิงมีกี่ชุด
มีเยอะ
ร้อยชุดเลยเหรอ
ใช่ ทำไมรู้ว่าพี่ป๋อมแปมเป็นไข้
รู้เพราะว่าเออพี่ปอมแปมโทรมาน้องนิวเนาะ
โทรมาหาใคร
โทรมาหาเออคนในวงแล้วทีนี้ไปหาพี่ปอมแปมพี่ปอมแปมไม่อยู่พี่ปอมแปม
เอามาหาแล้วรอบนึงเหรอ มานี่มานี่
จับมือนะคะ
พาลูกสาวลูกสาว ลูกสาวแม่ พาพามาจับมือนี่นี่แม่นี่แม่ นี่จับมือกับแม่คนนี้ มานี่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 แม่นี่แม่สวัสดีแม่ก่อน สวัสดีเออสวัสดี สวัสดีแม่ด้วย สวัสดีแม่ด้วยสวัสดีค่ะ ลูกสาวลูกสาว สวัสดีแม่ด้วยสวัสดีแม่ก่อนมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ มานี่ไปไหนอะ มานี่มานี่ เอาสวัสดีแม่ด้วยนี่สวัสดีแม่ก่อนเออน่ารัก ต้องอย่างนี้ดิเออ นี่ อ้าวเออ
เดาดูไปดีแล้ว
เดาฮึบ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  ฮึบเออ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 เดี๋ยวพ่อรับเลยเป็นแดนเซอร์
เอามาจะไปเก็บแล้ว
อ่า มานี่มานี่สวัสดีพ่อก่อน สวัสดีสวัสดีผู้จัดการนี่ ลูกๆมาสวัสดีนี่เห็นไหม บอดไปไหน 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 เดี๋ยวยืนรอก่อนเดี๋ยวได้เจอแน่นอน มานี่มานี่มาดีแม่ก่อนมานี่มานี่ สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีคุณแม่ก่อนสวัสดีสวยๆดิลูกสวัสดีสวยๆเออ <laughs> สวัสดีคุณแม่สวยๆ ไปเดี๋ยวไปยืนรอ เดี๋ยวรอพ่อโจมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายรูป ยืนรอตรงนี้ เดี๋ยวพ่อมาค่อยถ่ายเอ้ยสวัสดีแม่คนนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ
เออไม่ครับผมอ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอก่อนรอพ่อโจมาก่อนเดี๋ยวได้สวัสดี
สวัสดีค่ะ ห้องน้ำอยู่ในวัดนะคะ
พูดล่ะ พูดล่ะ นี่นี่สวัสดีแม่หวือถ้าหนูอยากจะไปเป็นแดนเซอร์ต้องสวัสดีแม่หวือ อันนี้สวัสดีแม่หวือค่ะสวัสดีสวยๆที่ลูกเออโอเค ถ้าหนูอยากไปเป็นแดนเซอร์หนูต้องแบบนี้แม่หวือเนี่ยเขาจะเป็นคนคุมแดนเซอร์รู้ไหมโอเคเดี๋ยวยืนรอก่อนเดี๋ยวเจอพ่อโจ
โอ้ย
เด็กในสังกัด
สังกัดอุบล
สังกัดอุบล เดี๋ยวจะโตขึ้นหนูอยากไปเป็นแดนเซอร์ ก็เลยพาเข้ามาดู เดี๋ยว
อยากใส่หัว
อยากใส่หัว
อยากใส่หัวคือแบบ
ต้องบอกแม่หวือก่อน
อยากใส่หัวแบบที่มันเป็นเหมือนแดนเซอร์อ่ะ
เออ
มันหนักไหม
มันหนักไหมลูกถาม หนักอยู่ลูก
โอ้หนักมากไหม มันเป็นเหล็กหมดเลยเหรอ เฮาสิยกได้บ่เนาะ
ยกได้สิ อยู่ปไหนลูกบอกแม่หวือ
ปสามค่ะ
เออ
อันนี้ปสามหมดเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอพ่อโจก่อนพ่อโจมา อยากเจอพ่อโจ พูดอ่ะ นั่งขนาดนี้เจอแม่ไปได้วันที่ไปเลย
คนเหรอ
ใส่อ่ะมันหนัก
ก็ใส่เป็นเสื้อบอดี้
สารเอาไม้กวาดมาทำอย่างนี้เดินตลอดเวลารอบ
ค่ะ
แบบเนี้ยแบบเป็นชุดอ่ะ
หรอ เออ มันเป็นลูกบอลนี่แหละ
เอามาทำประดิษฐ์
ให้โตก่อนโตขึ้นแล้วค่อยมา
อันนี้เป็นอะไรอ่ะรถ
เอางี้เอางี้หวัดดีแม่อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีแม่ด้วยหวัดดีแม่ด้วย
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะเออเออต้องรู้สัมมาคารวะหวัดดีแม่คนนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ คุณนางยักษ์
เออ
แม่ขาสวัสดีค่ะ คุณแม่คนยานแท้
นางยักษ์
หรอน่ากลัวเนาะ สวยสิเนี่ยสวยสุดแล้ว
สวย
โอเค จำแม่ที่หวัดดีแม่อยู่ข้างรถแม่ก็นั่งอยู่ข้างรถนะตอนเย็นตอนหัวค่ำนะ ไปคุยกับแม่เออที่หวัดดีแม่ข้างข้างรถนะพากันมาแต่โรงเรียน
ตอนใกล้จะ อ๋อออกจากโรงเรียนน่ะเหรอ
ไปหาแม่หอมยังเออ ไปหาแม่หอมยัง
ไม่หอมไหนอยู่ไหนอ่ะ
แม่หอมอยู่ข้างใน
ไปแต่งหน้าให้ด้วยนะ แต่งหน้าให้ด้วยนะ อ่าโอเค ฮึด ฮึดฮึด ฮึดเออจะแม่นเนาะ ฮึดฮึด ฮึดเออ ต้องใจกันอยู่ได้ต้องใจหรือเปล่าเพตัวฉันมีแค่นี้ยิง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 
ผัวปากกะงามโลดเป็นโสดกะงามเลยบ่ได้เงินเด้อซับผัวคนมันคือสัวทิมเฮาไป
เออ เต้นน้ำตีละเต้นน้ำ
หาไม่มันบ่ยาก
เออ
ซ้ำสากก็ได้ตัว
เออ
ภาษาผัวซื่อๆหายางสีเอาสีเอา
เออเต้นน้ำมาดิ เตเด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  เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด แต่งหน้าหรือยัง แต่งหน้าหรือยัง
ยังไม่ได้แต่ง
ฮึบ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 เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
อยากนั่งขึ้นรีบอ่ะ
สะอ้อนลูกสาว อ่ะร้องเพลงของอิงร้องเพลงของอิง
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหันเหมือนฟ้าบันดาลพาฝัน รถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่
เออ เออ
ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน
สะอ้อนว่ะเจสาม สะอ้อนว่ะ
เมื่อคืนว่าพ่อ คุณมาลองที่ล่ะ สาวยโสธรใจหำอ่อนยืนน้ำตาไหล
เออ
เคยเดินเคียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟ วิมานคนแท
กระโดด
เออ
นแงนบังอกหน้าโค้งข้างทางแต่บ่เห็นแฟนอยากภูมิใจใส่บ้างไฟแสนตกลงดินแกน
จับไม้แล้วก็กระโดด ไม่งั้นก็ปีน
เด ใจ พัง พัง
โอเค
มา
อ่า
มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง
อ่า
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวงเรื่องดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คืนว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำด ได้เรียนห้องเรียนก่อน เป็นหมอลำเถื่อนี
<laughs> หมดกัด
้
หมดกัด
เอซีนำเขา
เอาคราวนี้ลูกสาวบ้างเอาเร็ว
สาวยโสธรใจอ่อนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแหน แงนบังองค์หน้าโคงคันท่าแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บ้างไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พัง
หันไปพุ่น <laughs> เอาเดี๋ยวรอพอโจมาเดี๋ยวพอจะถ่ายรูปให้นนนี่รักษาฟอร์มหน่อยลูกรักษาฟอร์มหน่อยอย่าเดินเดินเดินมาบิดตูดแบบนั้น เดี๋ยวรอพ่อโจมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้วก็กลับ โอเคไหม
ค่ะหนูหลอดไปหนานี่บ่
ฮะ
หนูหลอดไปหนีบ่สารหรืออันว่าง
บอบอเดี๋ยวเขาสิว่าลูกลูกต้องอ้อมไปคือเก่า ให้เบิ่งแขนแขนปั๊มมาไป โอเค
ถ้าแขนไม่ปั๊มเขาไม่ให้เราเข้าหลังเวทีแน่นอน
ใช่
บอกเขาว่าจะมาหลังเวทีก็เลยเดินอ้อมมา พอไปเจอก็เลยเดินมาด้วย
เดี๋ยวรอตอนว่าพี่อุ๋งอิงออกไปก็ไปเจอพี่อุ๋งอิงหน้าเวที โอเคไหม
ไม่ จะรอพี่อุ๋งอิงเอ่ออยู่ตรงนี้จนกว่าพี่อุ๋งอิงจะขึ้นแล้วก็เดินออกไป
เออ โอเค หนูก็รอร้องให้พี่อุ๋งอิงฟังแล้วกัน
โอเค
ตอนนี้พี่อุ๋งอิงแต่ง
พี่อุ๋งอิงได้ยินแล้วแหละอยู่นั้น
แต่งตัวอยู่พี่อุ๋งอิงแต่งตัวอยู่
เพราะพี่หมอดอิง ยโสธรใจหำอ่อนอย่าน้ำตาไหล คอยเดินเคียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแหน แงนองหน้าโครงคันธาแต่บอก
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ